สวัสดีค่ะทุกคน เอ่อ วันนี้นะคะเราก็มีเรื่องอยากจะมาเล่านะคะ มันเป็นเรื่องราวของน้องเหมียวของเราเองนะคะ ที่จริงมันก็ไม่ใช่น้องเหมียวของเราหรอกนะคะ แต่ว่าเราบังเอิญเจอน้องนะคะ แล้วน้องเขาก็มาอยู่มาเล่นกับเรานะคะ เอ่อ น้องแมวตัวนี้เป็นแมวที่ขี้กลัวหวาดระแวงมากนะคะ แค่ได้ยินเสียงแบบดังตุ้งนิดเดียวนี่ก็คือแบบหนีกระจายเลยนะคะ แต่สำหรับเราเนี่ยก็คือมันเริ่มให้ความไว้วางใจกับเราแล้วนะคะ แล้วทีเนี้ยน้องแมวตัวนี้นะคะก็เริ่มมีการตั้งครรภ์ตั้งท้องนะคะ น้องก็ตั้งท้องอยู่ประมาณ สองสาม เดือนมั้ง ถ้าจำไม่ผิดนะคะ แล้วทีเนี้ยน้องเขาก็มาหาเรา มาหาให้เราลูบท้องให้เขานะคะ เราก็ลูบท้องเขาอยู่ได้ประมาณวันสองวันมั้ง มันก็คลอด เราอุตส่าห์เตรียมที่ให้เขาแบบอย่างดีเลยนะคะ ที่นอนก็คืออย่างดีเลย สุดท้าย <laughs> ไม่คลอดจ้า ไปคลอดที่บ้านคนอื่นนะคะ แล้วทีเนี้ยพอคลอดเสร็จน่ะ น้องก็ย้ายลูกของน้อง น้องแมวอะ น้องแมวเขาก็ย้ายลูกของเขาไปไปมาๆนะคะ แล้วผลปรากฏว่าพอย้ายไปย้ายมานะคะ คือก่อนอื่นนะคะจะข้ามไปหน่อยก็คือจะบอกว่าน้องแมวอะพอคลอดใช่ไหมคะ คลอดลูกออกมาก็คือมันมีแค่สามตัว แล้วทีเนี้ยน้องแมวแกก็ย้ายไปย้ายมา สรุปแล้วคือรอดอยู่สองตัว แล้วก็อีกหนึ่งตัวก็คือแขนโดเลย คือน้องน่ารักมาก เราเพิ่งไปฝัง เอ่อ ลูกของน้องแมวเมื่อเช้านะคะ ก็เสียใจเหมือนกัน ถ้ามันแบบคลอดในที่ที่เราเตรียมไว้ให้ มันก็จะไม่เกิดการสูญเสียอย่างนี้นะคะ แล้วสุดท้ายมันก็เหลือลูกอยู่สองตัวนะคะ ลูกของน้องแมวก็น่ารักนะคะ แล้วทีนี้นะคะ ต่อเลยนะคะ อันนี้จะเป็นเรื่องราวประเด็นสำคัญเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคนหรือว่าจะเป็นสัตว์นะคะ ที่สังเกตได้ก็คือน้องแมวนะคะ ก็คือจะมีความแบบรักลูกมากๆนะคะ ต่อให้เราแบบชวน ชวนน้องแมวเขาเล่นนะ ก็คือเขาจะมีแบบจะลังเลระหว่าง เอ้ย จะเลือกลูกดีหรือว่าจะไปเล่นกับแบบเราดีอย่างเงี้ยนะคะ น้องเขาก็ลังเลมาก แล้วทีเนี้ยเราเรียกน้องเขามา น้องเขาก็ออกจากแบบกล่องที่เราเตรียมไว้ให้นะคะ เพราะว่าน้องย้ายลูกกลับไปอยู่ที่ที่เราเตรียมไว้ให้แล้ว แล้วต่อจากนั้นนะคะ ก็คือน้องเขาก็โดดออกมาจากกล่องเพื่อที่จะมาเล่นเล่นกับเรา พอแบบเกะน้องแมวเนาะหันกลับไปข้างหลังก็คือเจอลูกนะคะ เขาก็ไม่สามารถทิ้งลูกของเขาได้ ก็คือก็กลับไปนอนแล้วก็ให้นมลูกต่อนะคะ ซึ่งเราก็จะบอกว่าไม่ว่าจะเป็นคนหรือจะเป็นสัตว์นะคะ พอเรามีลูกแล้วนะคะ ต่อให้เราแบบอยากจะใช้ชีวิตไปทำอะไรส่วนตัวนะคะ มันก็ไม่ได้แล้ว เราก็ต้องคิดถึงลูกตลอดนะคะ แล้วก็มีความเป็นห่วงลูกตลอดเลยนะคะ ก็คือจะออกไปไหนมาไหนก็คือคงไปได้แค่แบบแป๊บๆนะคะ ไม่สามารถทิ้งลูกได้นะ ทั้งคนทั้งสัตว์ โอ้โห อันนี้ก็คือ บ่งบอกสะท้อนถึงความเป็นแม่นะคะ ว่าต้องเป็นอะไรที่เสียสละมากๆ แล้วก็ไม่ค่อยมีเวลาแบบจะจะเล่นเหมือนเดิมก็ไม่ได้นะคะ ถ้ามีลูกแล้วคือชีวิตไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปเลยนะคะ ทั้งคนทั้งสัตว์เลยนะคะ เรื่องนี้ก็แบบพอเรามองดูแมวแล้วก็สะท้อนถึงชีวิตของการเป็นคนของเราเหมือนกันนะคะ นี่ถ้าวันหนึ่งเรามีลูกนะคะ เราก็คงจะเป็นแบบแมวหรือเปล่าอย่างนี้นะคะ แต่ถ้าเป็นไปได้เราก็ไม่อยากให้มันขนาดนั้นนะคะ แต่ว่าเนาะช่วงแรกๆของการแบบมีลูกนะคะ เราก็ต้องให้ความสำคัญอย่างน้อยก็สามเดือนหกเดือนแรกก็คือเราก็ต้องใส่ใจในการดูแลเนาะเราก็เข้าใจทั้งแมวแล้วก็คนทุกคนที่เป็นแม่ของเขานะคะ ยังไงถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดติดตามให้กับช่องสวนจันทร์สัมมาอาหารด้วยนะคะ วันนี้ไม่ได้มาในแนวเกษตรนะคะ มาในแนวเล่าเรื่องชีวิตจริงของแมวนะคะทุกคน ยังไงก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ